สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้อิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆมาทำกล้วยน้ำว้าอบไว้กินกันนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆแถมยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆและวัตถุดิบหาง่ายๆราคาถูกด้วยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยน้ำว้าแบบห่ามนะคะ เราเตรียมน้ำเปล่าใส่กระมังนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เกลือป่นลงไปนิดหน่อยพอประมาณมากน้อยแล้วแต่กล้วยที่เราทำนะคะ เพื่อทำให้กล้วยของเราไม่ดำนะคะ เรานำกล้วยมาปอกนะคะ ตัดหัวตัดท้ายเราเอาเส้นใยอะไรออกให้หมดนะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ของเราลูกใหญ่เราจะตัดสี่ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเรานำกล้วยลงแช่ในกระมังน้ำเกลือเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะแช่กล้วยทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ พอครบเวลาแช่เราก็เอากล้วยขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำทำให้สะเด็ดน้ำนะคะ วันนี้เราจะอบกล้วยด้วยหม้ออบลมร้อนนะคะ กล้วยเราสะเด็ดน้ำแล้วเสร็จแล้วเราเอามาใส่ในหม้ออบลมร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเรานำกล้วยเข้าอบเลยค่ะ เราใช้อุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยองศานะคะ และใช้เวลาอยู่สิบนาทีนะคะ พอกล้วยครบเวลาสิบนาทีเราก็จะเอากล้วยออกมากลับด้านกันนะคะ เรากลับด้านเพื่อให้เขาสุกเสมอกันและสีออกมาสวยนะคะ สิบนาทีเราจะกลับด้านกล้วยหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้เราจะทำสี่รอบนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะชอบกล้วยเหนียวหนึบขนาดไหนแห้งขนาดไหนนะคะ บางท่านอาจจะชอบเหนียวหนึบมากก็จะกลับสี่รอบห้ารอบ บางท่านอาจจะไม่ชอบเหนียวหนึบฟันไม่ดีอาจจะสองสามรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แต่เราจะกลับสี่รอบนะคะ กล้วยน้ำว้าอบของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานมาก มีกลิ่นหอมมากๆ หอมในตัวกลิ่นกล้วยน้ำว้า หอมจากกลิ่นกล้วยธรรมชาติของกล้วยน้ำว้าเลยนะ เหนียวนุ่มนิ่มหนุบหนับอร่อยมากเคี้ยวเพลินเลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปอบกินกันดูนะคะ ลองทำกินกันดูนะคะ ถ้าอร่อยยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราด้วยนะคะ และถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ